สวัสดีครับ วันนี้ผมและเพื่อนๆจะมาสัมภาษณ์ เกี่ยวกับสหกรณ์ไอตีมุงกันนะครับ วันนี้ อยู่ที่ไอตีมุง แล้วก็ เราจะไปสัมภาษณ์ เกี่ยวกับสหกรณ์กันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเรานักเรียนจากห้อง6/1นะครับ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับ สหกรณ์ นะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายเกษมพงศ์ศรีนอกเลขที่4ครับ
สวัสดีครับผมนายวิสิตศักดิ์คงทองเลขที่26ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจรัสศรีแก้วระวังเลขที่22ค่ะ
เราไปทำความรู้จักกับสหกรณ์กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณน้าชื่ออะไรคะ
วันดีลายแก้วจ้ะ
ค่ะสหกรณ์แห่งนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
ศูนย์สาธิตการตลาดค่ะ
เรา มีการจัดตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่
จัดตั้งตั้งแต่ปี 35
บริหารจัดการอย่างไร
บริหารจัดการคือว่ามีคนขายหนึ่งคนเข้าตอน5 โมงเย็นแล้วก็ออกตอน5 โมงเย็นของอีกวันหนึ่ง คือว่าถ้าสมมติว่าเข้าวันที่12เย็นวันที่12 5 โมงเย็นก็ต้องออกวันที่13 5 โมงเย็นเหมือนกัน สับเปลี่ยนกันทุกวันแล้วก็มีกรรมการ5 คนมาเช็คของทุกวันนับของ ว่าวันนี้ขายอะไรไปบ้างอะไรไปบ้าง
ครับ ครับแล้วก็กำไร รายได้เท่าไหร่ครับต่อปีครับ
รายได้ต่อปี ก็ ผลกำไรนั้น ประมาณ190,000 บาท ของปีที่แล้วนะของปีนี้เพราะปีนี้ยังไม่อยู่ปีนี้ยังไม่อยู่ ถ้าแรงซื้อนั้นอยู่ที่1,233,263 บาทแล้วก็มาเป็นผลกำไรนั้นจะได้194,471 บาท แล้วก็จะมาแบ่งพอปันผลให้กรรมการนั้น กรรมการ 35% แล้วก็ คนขาย 35% แล้วก็มีเฉลี่ยคืน 20% แล้วก็มีทุนดำเนินการ 5% แล้วก็มีหุ้น 5% ค่ะ
บทสัมภาษณ์ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณคุณน้ามากๆนะครับที่ให้ข้อมูล วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บทสัมภาษณ์ของผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็วอล์กหนึ่งวันวันนี้ของผมก็จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ